คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณธนัญญาขะวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์และศรัทธาของคุณสันสนีจันทร์สุโข ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณธนัญญาขะวงให้คุณกระดังงาและลูกหลานให้คุณสมจิตเรียงทรัพย์ให้คุณสันสนีจันทร์สุโข ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมและศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืน วันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ชอบ นะ มิจฉาก็แปลว่าไม่ชอบ เป็นอย่างนั้นไป ทำไมไม่ถูกต้องด้วยเหตุผลนะฮะถ้ายึดเหตุผลเป็นหลักแล้วก็ คำว่าชอบนี่เป็นมิสกะนะฮะ นะมิสกะก็คือเป็นไปได้ทั้งทางกุศลและเป็นไปได้ทางอกุศล มิสกะหมายถึงว่าเป็นไปได้ทางกุศลและอกุศล ธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงเนี่ย มันเป็นอกุศลโดยตรง เป็นมิสกะนะแสดงไว้เลยนะฮะ เป็นอกุศลโดยตรงเรียกว่าอกุศลสังคหะ นะและก็มีมิสกะสังคหะ และก็มี เรียกกันว่า มีเรียกว่า โพธิปักขิยสังคหะนี่ฮะ และก็มีสัพพะสังคหะ หมวดธรรม ที่จัดเป็นหมวดหมวดไว้นะฮะ นั่นหมวดอกุศลโดยตรงมีเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนโน่น เรื่องปริเฉทที่7นะอกุศลมีกี่กองมิสกะที่ทำที่ปนกันอยู่ มีเท่าไหร่นะ อันผมมักจะติดคำว่ามิสกะคือเป็นไปได้ทั้งกุศลเป็นไปได้ทางอกุศลเป็นไปได้ทั้งอัพยากตะนี่เป็นมิสกะ ดังนั้นคำใดที่เป็นไปได้ทั้งกุศลเป็นได้ทั้งอกุศลเป็นไปได้ทั้งอัพยากตะคำนั้นเรียกว่ามิสกะ นี่คือการศึกษาธรรมะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นคำว่าชอบเนี่ย ชอบในทางที่ผิดก็ได้ชอบในทางที่ถูกก็ได้ ชอบในทางที่ดีก็ได้ชอบในทางที่ไม่ดีก็ได้มันใช้คำว่าชอบ ก็เลยไม่รู้ชอบอะไร ใครชื่อชอบไปเปลี่ยนนะเถอะครับ มีเปล่ามีใครชื่อชอบบ้างเปล่ามีนะเยอะแล้วนะคนที่ชื่อชอบมา มันเป็นมิตรการนะฮะ เอาตกลงฮะสัมมากัมมันตะเจตสิก เจตสิกที่ประกอบปรุงแต่งแล้วทำให้เกิดความรู้สึกต่อการทำงานที่ถูกต้อง งานใดที่เป็นไปในทางบาปงานใดที่เป็นไปในทางทุจริตงานใดที่เป็นไปในทางที่ไม่ดีไม่งาม นั่นคือ ค่า ทำให้เกิดการเว้น นะสัมมากัมมันตะเจตสิกนะ ทำให้เกิดการเว้นเรียกกันว่าเจตสิกประกอบปรุงแต่งจิตและทำให้เกิดการ งานถูกต้อง งานถูกต้องนี่มันเกี่ยวข้องกับงานสองส่วนนะ งานทางกายกับงานทางวาจา นะ การงานนะ การงานทางกายก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดในกาม งานทางวาจาก็ ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดนะการงานทางกายงานทางวาจา งานทางใจ งานทางใจก็มีอยู่แล้วนะฮะ มโนสุจริต <laughs> นะมโนสุจริตอันนี้คือเจตสิกที่ประกอบ กับจิตปรุงแต่งจิตแล้วเนี่ย ทำให้จิตมีความรู้สึกนะ เป็นไปในทางการงานที่ ถูกต้อง งานถูกต้องก็ต้องหมายถึงงานที่ไม่เบียดเบียนใครทางกายก็ไม่เบียดเบียน งานทางวาจาก็ไม่เบียดเบียนใครนะครับนี่คือสัมมากัมมันตะนะ ตอนนี้ เมื่อมีสัมมากัมมันตะประกอบกับจิตแล้วความรู้สึก ต่อการทำงานที่ดีไม่ทุจริตไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดในกาม นี่งานหมายเอากายสามนะฮะ งานในกายสามอันความซื่อสัตย์สุจริต นะฮะ ก็ถือว่า เป็น งานที่เกี่ยวข้องกับศีลนะ สุจริตนะฮะ เกี่ยวข้องกับศีล เจตสิกที่เป็นองค์ของศีล สัมมากัมมันตะสัม มาวาจาก่อนนะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ แล้วก็สัมมาอาชีวะก็เป็นองค์ประกอบของศีลเหมือนกัน ทีนี้ กัมมันตะเจตสิก ประกอบกับจิตและทำให้รู้สึกนะ ต้องทำการงานที่ดีไม่ทุจริตไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดในกาม นี่คือ องค์ของศีลนะครับประกอบของศีล ศีลเนี่ย มีโดยอภิธรรมแล้วก็คือ วิรติสาม ก็คือเป็นไปในทาง กายทางวาจานะครับทางกายและทางวาจา มาถึงอาชีวะ เจตสิกนะฮะ อาชีวะเจตสิกก็เลี้ยงชีวิตในทางที่ถูกต้อง นี่ต้องแก้ไขหมดเลยนะฮะ เลี้ยงชีวิตในทางที่ถูกต้อง สัมมาชีวะ สัมมา แปลว่าถูกต้องมิจฉาแปลว่าผิด สัมมานี่แปลว่าถูก ก็เอาเป็นว่าอาชีวะก็คืออาชีพ อาชีพก็คือชีวิตนะฮะ อาชีวะ ก็คือเลี้ยงชีวิต ในทางที่ถูกต้องนะ ภาวะของจิตใจที่เลี้ยงชีวิตในทางที่ถูกต้องเมื่อประสบการณ์แล้วเลี้ยงชีวิตในทางที่ถูกต้องไม่เป็นไปในทางบาป ไม่เป็นไปในทางทุจริต นี่คือ อาชีวะนะเจตสิกที่เป็นสัมมาชีวะเจตสิก นะเกี่ยวข้องกันกับอาชีพ นะวาจา การงานอาชีพ นะฮะ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของมรรค นะที่เราได้ พูดถึงเรื่องมรรคแปด มรรคมีองค์แปดและก็อริยมรรคมีองค์แปด อันนี้ก็สภาวะของนามธรรมทั้งหมดนั้น มรรคทั้ง8เรื่องของเจตสิกทั้งหมดเลยนะครับ มรรคแปดนะเป็นเรื่องของเจตสิกทั้งหมดนะ เรื่องของเจตสิกทั้งหมด เอาเป็นว่า ในทางกายทางวาจานะและก็เรื่องของอาชีพ มีความเป็นไปในทางที่ดีที่งามก็อาศัยเจตสิกฝ่าย โสภณเจตสิกนี่แหละครับ ถ้าเราไม่เรียนซะเลยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ทำไมคนเราจึงมีความซื่อสัตย์มีความสุจริต ทางกาย ไม่เป็นไปในทางบาปทางทุจริต ทางวาจาก็ไม่เป็นไปในทางบาปทางทุจริตแม้ทางจิตใจก็ไม่เป็นไปในทางบาปในทางทุจริตนะครับ สัมมาชีวะประกอบกับจิตเมื่อไหร่จะรู้สึกต้องเลี้ยงชีวิตในทางที่ถูกต้อง โดยเว้นประกอบอาชีพที่เป็นทุจริต7ประการนะครับ เว้นประกอบอาชีพในทางทุจริต7นั่นคือกายทุจริต3วจีทุจริต4เว้นเลยนะครับอันอาชีวะเกี่ยวข้องกันกับ นะเว้นกายทุจริต3เว้นวจีทุจริต4นี่คือ สัมมาชีวะ เจตสิก ก็เป็นเจตสิกในองค์มรรคอีกเหมือนกันนะครับ เครื่องปรุงของจิตใจที่ดีที่งามนี่เยอะนะ จำไม่ไหวเหมือนกันนะ มีทั้งหมดถึง25นะครับได้ที่เท่าไรแล้วก็ยังไม่ได้นับกันนะฮะ เรียนกันไปก่อนได้นับกันทีหลัง <laughs> นะ เท่าไรแล้วเนี่ย นะ22นะ22 23 24 25ก็เอาเป็นว่าเหลืออีก3นะฮะ3จบนะ3จบเลย บางท่านไม่ทราบนะครับเรื่องนี้อยู่ในปาริเฉทที่2นะท่านผู้ชมครับหนังสือปาริเฉทที่2ของขุนสรรพกิจท่านรวบรวมไว้ แล้วก็ไปขอลิขสิทธิ์ท่าน มาพิมพ์ นะผู้รวบรวมก็ไปแล้ว นะฮะเหลือแต่หนังสือนะ ไปถึงบ้านท่านแล้วนะไปขอ ก็ตัวท่านไม่อยู่แล้วไปแล้วเหลือแต่ลูกสาวนะฮะ ลูกสาวชื่อรัตดาปัทมสุนทร ตอนนั้นไปขอก็ รัตดาก็อายุ60กว่าแล้ว ครับบอกคุณพ่อฉันมีมรดกถึงเดี๋ยวนี้อย่างนี้เชียวหรือคะไม่รู้เลยลูกสาวก็ไม่รู้นะฮะ สั่งไว้ถ้าพิมพ์แล้วขอนะได้เลย เลยพิมพ์เสร็จสับแล้วก็ไปมอบให้ท่านชุดหนึ่งเป็นมรดกของพ่อท่าน อยากรู้ว่าพ่อมีมรดกทำอภิธรรม <laughs> ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมกันอีกเลยนะฮะ แต่เอาเป็นว่า ใช้หนังสือของท่านขุนสรรพกิจ เป็นผู้รวบรวมนะครับ นะ ขุนสรรพกิจโกศล ชื่อขุนสรรพกิจปัทมสุนทรนะครับท่านได้ราชทินานามมาขุนสรรพกิจโกศล
ตอนนี้ลูกสาวก็เสียชีวิตเร็วๆนี้อาจารย์
นะ
ลูกสาวตอนนี้เพิ่งเสียชีวิตไป
<coughs> อ้าวเป็นว่า มาดูลัคนาที่จตุกะ นะฮะ นะมีลัคนาที่จตุกะ นะ ของเจตสิกทั้งสามรวมเลยนะฮะ นะ ลัคนาที่จตุกะของเจตสิกทั้งสาม คือสัมมาวาจาเจตสิกสัมมากัมมันตะเจตสิกและก็สัมมาอาชีวะเจตสิก ทั้งสามที่เราเรียนรู้ชื่อมาแล้ว รู้ชื่อและก็รู้หน้าที่ สัมมาวาจาก็คือทำให้ มีการพูดในทาง วจีสุจริต สัมมากัมมันตะก็ให้มีการทำงานเป็นไปในทางกายทุจริต นะสัมมาอาชีวะก็ ให้ประกอบอาชีพในทางสุจริตนะ สุจริตวาจาก็สุจริตการงานก็สุจริตอาชีพก็สุจริต เจตสิกทั้งสามนี้ มีลัคนาที่จตุกะ อย่างที่ได้กล่าวแล้วนะครับเรียนธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย เราไม่ได้เรียนชื่ออย่างเดียว เรียนความหมายอันละเอียดลึกซึ้งด้วย นะเรียกกันว่าเรียนอรรถะนั่นเองนะครับนะ ลัคนาจกะของเจตสิกทั้งสามประการแรกประการที่หนึ่งคือ กาย ทุจริตาทิวัตถุนังอวีติกมะลัคนา มีการไม่ล่วงกายทุจริต เป็นต้นเป็นลักษณะ นี่ลักษณะก็คือ ตรงกับชื่อเลยนะครับ ตรงกับชื่อไม่ล่วง ลักษณะของเขาก็คือไม่ล่วงทุจริต ทั้งกายนะทั้งวาจาทั้งอาชีวะไม่ล่วง ทุจริตเป็นลักษณะ ประการที่สองกายทุจริตาทิวัตถุโต สังโกจนะรสา มีการเว้นจากกายทุจริตเป็นต้นเป็นกิจ ก็แสดงว่างานของเจตสิกเนี่ย ทำให้เกิดการเว้นทางกายทุจริตวาจาทุจริตอาชีวะทุจริต ทำให้เกิดการเว้นทันทีนะครับเมื่อประกอบปรุงแต่งแล้วทำให้เกิดการเว้น นั่นคือลักษณะที่จตุกะ ประการที่สองนะฮะดูนะฮะลักษณะ นะสภาวะทั้งหมดนั้นจะมีลักษณะ มีกิจนะแล้วก็มีผล นะคือความปรากฏแล้วก็มีเหตุใกล้ให้เกิดนะฮะ ข้อมูลทั้งหมดนี้ อยู่ในปริเฉทที่สองด้วยเผื่อท่านผู้ชมจะหาดูไม่ได้ หนังสือมีอยู่นะครับ มีอยู่หนังสือก็ เรามี นะต้นฉบับของขุนพระกิจของขุนสรรพกิจโกศลเป็นผู้รวบรวมมาไว้ให้ เป็นการศึกษาทั้ง นะชื่อมีการศึกษาทั้งลัคนาทิจตุกะ ทั้งสองอย่างนะครับ ก็ เรียนธรรมะต้องรู้ทั้งชื่อรู้ทั้งอรรถะนั่นเองนะครับ ประการที่สามนะครับ อัก นะอักริยาปัจจุปฐานามีการไม่ทำทุจริต เป็นผล ผลก็คือว่าไม่ทำทุจริตทั้งทางกายทั้งทางวาจาและทางอาชีพ ทั้งสามอย่างเลยนะครับตอนนี้เราเรียนลัคนาทิจกะสรุปสามอย่างมาไว้ที่เดียวกันเพราะทางกายทางวาจาและทางอาชีพน่ามีผล ปรากฏเป็นไปในทางไม่ทำบาปไม่ทำทุจริตครับ ประการที่สี่สัทธาหิ โรตตะปะ นะ ปาธิคุณะปทัฏฐานา มีคุณธรรมคือศรัทธาหิริ ศรัทธาหิริโอตตัปปะเป็นต้นเป็นเหตุใกล้ก็คือเจตสิกที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะฮะ ศรัทธาเจตสิกหิริโอตตัปปะ รวมทั้งหมดเลยนะครับสาธารณะที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยเป็นเหตุใกล้เป็นต้นหมายถึงว่าทั้งหมดเลย ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะฮะ เป็นเหตุใกล้ เป็นเหตุใกล้ ฉะนั้นที่เราเรียนกายยุชุกตาจิตตุชุกตานะเป็นเหตุใกล้ชัดเจนเลยนะครับถ้าลงเป็นกุศลแล้วทุจริตเกิดไม่ได้ นะถ้าลงเป็นกุศลแล้วทุจริตก็เกิดไม่ได้อันนั้นเจตสิกที่เป็นไปเช่นหิริ นะ อสัทธาหิริโอตปะอโลภะอโทสะ ตัตระมัชฌตตากายปัสสธิจิตตปัสสธิเป็นต้น จนถึงกายุชุกตาจิตตุชุกตา เป็นเหตุใกล้ให้เกิด สัมมา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ ที่ไม่เป็นไปในทางบาปทางทุจริตนะครับตกลงลัคนาทิจตุกะ ของสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะอยู่รวมกันที่เดียวกันนะครับนะ เอา เหลืออีก3ประการนะครับ ที่เราจะเรียนกันมั่นใจว่าเกินวันละคำนะฮะวันนี้นะ <laughs> เกินแล้ว เอาตกลงคือเรียนศึกษาต่อ ในคำว่า กรุณา เจตสิกครับ กรุณา เจตสิก ภาวะของจิตนั้นเกี่ยวข้องกันกับอารมณ์นะฮะ ภาวะของจิตนั้นเกี่ยวข้องกับอารมณ์ เมื่อภาวะของจิตเกี่ยวข้องกับอารมณ์แล้ว เกิดความรู้สึกสงสาร เกิดความรู้สึกสงสาร ความสงสารมีขอบเขตแค่ไหนเดี๋ยวเราทำความเข้าใจกันนะครับ ภาวะของจิตอยู่ทางซ้ายมือนะครับอารมณ์อยู่ทางขวามือจิตเกิดขึ้นแต่ละครั้งนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับอารมณ์เสมอ เมื่อจิตเกี่ยวข้องกันกับอารมณ์แล้ว เจตสิกประกอบปรุงแต่ง ทำให้มีความรู้สึกเป็นอย่างไรอยู่กับ เครื่องปรุงนะฮะ อยู่กับเครื่องปรุง พอจะเข้าใจนะ ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้ว แล้วก็เอาวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์เมื่อวานนี้วันนี้วันอาทิตย์อีกวัน รวม9วัน วันละประมาณ6ชั่วโมง ใช้เสียงนะ บางวันเกิน6ชั่วโมง อย่างเช่นที่สำนักนี่เอาละตีสี่ถึง6โมงตีสี่ครึ่งถึงตีห้าถึง6โมงเช้าอะไรกัน นั่น1ชั่วโมง แล้วก็10โมงถึง11โมงอีกชั่วโมง แล้วก็บ่าย2ถึงบ่าย3อีก2ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็1ทุ่มถึง3ทุ่ม นับเป็นอย่างนี้ทุกวัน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  โทรศัพท์มาขอให้พักผ่อนบ้าง ผมก็บอกว่า เอาไว้รวมกันทีเดียวเลย เอาจริงไหมครับ เอาไว้รวมกันเลยทีเดียวดีกว่า นะฮะ โอกาสมี รีบทำซะ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง เวลาของชีวิตเรามีเท่าไหร่ครับ ตา 27,375 วัน เนี่ยใช้ไปแล้วกี่วัน ยังเหลืออีกกี่วันนี่ไม่ได้นับมานานเลยนะฮะ นับเลยมันใจหาย ก็เลยไม่ได้นับ แต่ก่อนนี้เขียนเป็นตัวเลขเอาไว้ให้เลยนะใช้กี่วันเหลือกี่วันวันที่เหลือจะไปทำอะไรนะ ตอนนี้ก็ ตีซะ67 เพราะเหลืออีกไม่กี่เดือนก็67แล้วนะ ตุลาพฤศจิกาก็67 67นะ ก็เหลืออีก ครบ70ครบ75นี่กี่ปี67นะ68 69 70ก็เหลือ8ปี ตีถ้าเหลือ9ปี เลข8ไม่ค่อยชอบชอบเลข9 เหลือ9ปีใช่ไหม จะทำอะไรก็รีบทำซะ นะจะทำในที่นี้หมายถึงทำอารมณ์ที่เป็นกุศลนะฮะ นะทำอารมณ์มันทบทวนนะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับคิดถึงไว้บ้าง นั่นคือการงบดุลชีวิตนะฮะ ผมว่าดีนะฮะงบดุลชีวิตของเรา ว่า ใช้เวลามากี่ปีแล้ว ทำบุญอะไรบ้างรักษาศีลไว้ได้แค่ไหนให้ทานไว้ได้แค่ไหนทำสมาธิเจริญวิปัสสนาไว้ได้แค่ไหน คิดถึงอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ และก็มันรวมไว้เยอะๆนะฮะ และจะได้รู้ว่า อริยทรัพย์คือมรดกของชีวิต นะมีเท่าไหร่ โดยปกติเราจะนับแต่เงินมีในที่บ้านมีเท่าไรเงินธนาคารมีเท่าไรใช่ไหมฮะ แต่ไม่ได้นับบุญที่ทำไปแล้วเนี่ยมีเท่าไหร่ ไม่ได้นับนะฮะ แต่พระพุทธเจ้าสอนให้นับไว้เสมอนะฮะ นับบุญ เคยนับหรือเปล่าฮะ อนุสติ10ทำไปได้เท่าไร สติปัฏฐาน4ทำไม่ได้เท่าไร สมถะ40ทำไม่ได้เท่าไรคิดถึงนะฮะ คิดถึงไว้ อนุสติ10เนี่ยนะมันนับไว้ทำไม่ได้เท่าไหร่ สติปัฏฐาน4ทำไม่ได้เท่าไหร่สมถะ40ทำไม่ได้เท่าไหร่ นะกุศลกรรมบท10ทำไม่ได้เท่าไหร่ บุญกิริยาวัตถุ10ทำไม่ได้เท่าไหร่ มันระลึกเสมออันไหนยังไม่ทำก็รีบทำซะ และบุญอะไร ทำแล้วได้บุญมากที่สุด ทำในสิ่งนั้นนะครับ ทำแล้วได้บุญมากไม่ใช่ทำมากได้มากนะฮะ <laughs> ทำแล้วได้บุญมากที่จริงพูดผิดนะฮะ พูดผิดแล้วพูดถูกครับทำแล้วได้
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณธนัญญาขะวงศ์ศรัทธาของคุณกระดังงาและลูกหลานศรัทธาของคุณสมจิตเรียงทรัพย์ศรัทธาของคุณสันสนีจันสุโข ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกัน รับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้หมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณธนัญญาขะวงคุณกระดังงาและลูกหลานคุณสมจิตเรียงทรัพย์คุณสันสนีจันทร์สุขโขและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง